ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่ สบตากับเธอทุกๆครั้งหัวใจมันหวั่นมันไหว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังมาช่วยรอว่าเธอรักหมดใจ และต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว อยากเสกให้เธอมารักเอาให้ได้แค่สักครึ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึก ต้องหักห้ามใจตัวเองไว้เก็บซ่อนไว้ในส่วนลึก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาลาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังมาช่วยรอว่าเธอรักหมดใจ และต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาลาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังมาช่วยรอว่าเธอรักหมดใจ และ ฉันเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังประทุรอวันฉันรักหมดใจ แค่บอกฉันเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
ครับเป็นไงบ้างครับกับการแสดงน่ารักของน้องๆทุกท่านนะครับน่ารักมากนะครับ การแสดงของน้องๆยังไม่จบเท่านี้นะครับจริงๆน้องๆเนี่ยเขาจะมีการแสดงต่อมานะครับเป็นการ เพลงนะครับรู้สึกจะเป็นกลางน้ำสไตล์นะครับจริงๆนะพิธีกรก็อยากเต้นเหมือนกันนะครับกลางน้ำสไตล์โอ้เท่มากนะครับตัวนี้นะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอน้องๆนะครับเปลี่ยนเสื้อนิดนึงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะครับเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวจะมาแสดงกลางน้ำสไตล์ให้เราชมนะครับแต่นะครับตอนนี้นะครับขอคั่นเวลานิดนึงนะครับทาง cannon นะครับก็มีการเตรียมนะครับชุดโชว์